สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยูก็จะ ขอสวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะยูก็จะมา บอกความหมายของความฝันนะคะสำหรับที่เพื่อนๆที่ฝันเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องงานศพหรือว่าเรื่องงู หรือว่าเรื่องเงินทองนะคะเรามาฟังความหมายอันแรกกันนะคะว่าถ้าเราฝันเกี่ยวกับเรื่องงานนั้นจะทายความฝันว่าอย่างไรนะคะ ฝันว่าได้ทำงานใหม่หรือว่า ฝันว่าได้งานใหม่นะคะทายว่าจะถูกตำหนิติเตียนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่เนืองๆนะคะแล้วก็จะได้โยกย้ายการงานด้วยนะคะ ส่วนเลขนั้นยังไม่มีเลขให้เสี่ยงนะคะสำหรับเรื่องงานนะคะถ้าฝันว่าได้ไปงานพิธีหรืองานรื่นเริงต่างๆทายว่าจะต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะหรือเงินทองในตอนแรกๆแต่อาจจะได้คืนภายหลังค่ะสำหรับเลขเสี่ยงดวงนะคะก็ได้แก่ หกสาม สามหกเก้า สามเก้าสามค่ะ ส่วนต่อมานะคะใครที่ฝันว่าได้ไปร่วมงานศพนะคะงานศพ หรือเห็นผู้คนพลุกพล่านในงานศพก็ความหมายของความฝันก็คือจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะหรือการทำมาค้าขายหรือถ้าเป็นเรื่องคดีความก็จะชนะฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะคะสำหรับเลขเสี่ยงดวงถ้าฝันเกี่ยวกับงานศพนะคะก็ได้แก่เลข สี่เจ็ด สองเจ็ด สี่แปด สี่สามเจ็ด สี่สองเจ็ด สี่แปดสี่ค่ะ มาถึงความฝัน อันต่อไปนะคะก็ ถ้าใครฝันเห็นงูนะคะงู ถ้าฝันว่าถูกงูรัดนะคะหรือเลื้อยมาพันร่างกายทายว่าจะเป็นคนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่แบบกระทันหันค่ะสำหรับเลขที่เสี่ยงโชคนะคะก็จะมีห้าหกแปด ห้าหกหก ห้าห้า ห้าห้าเก้า หกหก แล้วก็ห้าหกค่ะถ้าฝันว่าเห็นงูเขียวหรือได้จับงูเขียวทายว่าจะได้คู่ครองบริวารแล้วก็ชนะศัตรูนะคะเลขเสี่ยงโชคก็ได้แก่หกสี่ สี่สองหก หกสองสี่ค่ะ ฝันว่า ถูกงูเห่าฉกทายว่าจะแต่งงานกับคนรักที่คบกันมานานหรืออาจจะได้รับข่าวคราวบ้างจากคนรักนั่นเองนะคะเลขเสี่ยงโชคก็ได้แก่สามแปด หกแปดสาม แปดหกสามค่ะถ้าฝันว่าถูกงูจงอางฉกหรือเลื้อยมาไล่ทายว่าจะมีเพศสัมพันธ์ จะมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนเพศตรงข้ามอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ เลขเสี่ยงโชคก็ได้แก่เก้าแปด แปดหกเก้า เก้า แปดหก นั่นเองนะคะสำหรับความฝันต่อมานะคะ ถ้าเกิดใครที่ฝันเกี่ยวกับ เห็นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเงินทอง ถ้าฝันว่าได้เห็นเงินทอง หรือฝันว่าได้จับเงินทองทายว่าผู้ที่มีครอบครัวแล้วจะได้บุตรนะคะ แต่ถ้าผู้ฝันเป็นนัก เล่นการพนันทายว่าจะเสียเงิน หรือว่าเสียการพนัน ถ้าฝันว่าเสียเงินทายว่าจะได้รับเงินค่ะ เลขที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ได้แก่เลข หกหก หกเก้า สามหกเก้า เจ็ดหกหก หกหกสี่ ค่ะ ฝันว่าได้รับเงินหรืออาได้เก็บเงินแบบไม่รู้จักหมดนะคะ ทายว่าจะต้องสูญเสียของอันเป็นที่รักไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ